สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ นี่วันนี้ก็มา
เดี๋ยวมันก็
ดูน้องพลายตัวน้อยครับ น้องพลายตัวน้อย
มันเอาอีกมาหมดได้บุ
นี่ดู โอ้ กำลังน่ารักเลยนะครับ ผมดกดำมากเลยครับนี่ โอ้ย ผมยังไหนหนาแท้ โอ้ กลัวลูกนะครับ กลัวลูกออกไป นี่ก็จะหวงลูกนิดนึงนะครับ หวงลูกนิดนึง ดู สิอยากออกมาแล้วบ่ ฮะ <laughs> เดี๋ยวก็โตขึ้นแล้วก็จะได้ไปเล่นกับน้องเสกสรรนะครับเนี่ย นี่ดูผม โอ้ย จังใดผมหนาแท้นอ ผมเนี่ย นี่แม่ของเขาก็จะหวงลูกนิดนึงนะครับ หวงลูกนิดนึง ไม่ให้ลูกออกไปนอกกายเลยครับ
เขาทำแต่เช้าอะนะ
ดูแม่ของเขา
ไม่บ่นหรอก ไม่กล้าบ่นหรอก
เป็นจังใดนี่ โอ้ย ดูตา ตาไม่ค่อยแดงแล้วนะครับนี่
ไม่เห็นพูดอะไรสักคำ
นี่เบิ่งว่า
เขาเรียกกูว่าหัวหน้า
มานี่ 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 จับมือบ่ นี่ แต่ก่อนแม่บุษบานี่ก็ผมก็เคยเลี้ยงนะครับ เคยเลี้ยงเนาะ แต่ก่อนก็เป็นช้างผมนะครับนี่ เราก็เปลี่ยนกันนะครับ เปลี่ยนกัน เราก็เปลี่ยนกัน ก็ให้คนที่เขาเลี้ยงไปดูแลนะครับ แต่ก่อนก็เป็นครอบครัวของน้องเมย์นะครับ แม่บุษบาเนี่ย ก็เปลี่ยนกันได้ประมาณ 2 ปีนะครับ เขาก็ตั้งท้องเลยนะครับ
สบายแล้วบ่
ยังห่วงลูกครับ ห่วงลูก ก็ยังห่วงลูกอยู่นะครับ นี่มาอยู่กับครอบครัวของยายทองน้องบุตรนะครับ นี่วันนี้
ทำงาน 7 โมง กลับ 4 โมง
กำลังกินน้ำครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นๆ นะครับ มาดูน้องพลายตัวน้อย นี่เขาก็ยังไม่มีชื่อนะครับ ยังไม่มีชื่อ
นักเรียนใจแตก
ดู ขายาวนะครับ ขายาว สมบูรณ์มากเลยนะครับ อุ้ย ไปทางไหนแล้วนั่น ทางพี้ ทางพี้ มานี่ มานี่ มานี่
เอา โอเค สวัสดีครับ
เดี๋ยวโตขึ้นนี่ โอ้ย เป็น เล่นกับน้องเสกสรรได้เลยนะ นี่แม่เมย์กับแม่บุษบานี่ก็เคยอยู่ด้วยกันนะครับ เคยอยู่ด้วยกันก็ นี่ก็สามารถเข้าหากันได้เนาะครับ หายังล่ะ <laughs> หานม หานม หาทานนมนะครับ หานมจั่งใด เอ้า ไปหากินข้างหลังจั่งใด <laughs> โอ้ย มีเสียงครับ มีเสียง ลูกร้องไม่ได้ครับ ลูกร้อง แม่ของเขาต้องขังเลยนะครับ ตอนนี้ก็พ่อควานของเขาก็กำลังทำคอกนะครับนี่ ก็ทำคอกอยู่นะครับ
เอาเรียนตัวผู้
มุด <laughs> จะมุด มุดไปหาด้านล่างอย่างเดียวเลยนะครับ นี่ เอ้า มุดหายังนี่ ฮะ ได้ชื่อไปล่ะ บ่ทันได้ชื่อ โอ้ย หาตั้งชื่อก่อน ยังไม่มีชื่อนะครับนี่
ตั้งไว้ชื่อหยัง
จักแล้ว ไอ้ชื่อหยังเนาะ <laughs> บ่ฮู้ชื่อหยังคือกัน ก็น้องก็ยังไม่มีชื่อนะครับ น้องพลายตัวน้อยก็ยังไม่มีชื่อเนาะ ดูแม่ของเขา ห่วงลูกนะครับ ถ้าคนอื่นหรือว่าไม่ใช่ควานเข้าไปนี่ก็ห่วงหน่อยเนาะครับ
ให้อย่างเดียวนะ
ชื่อจริงมันชื่อหยัง
ใส่บุษบา ผู้ใด
เออ แม่มันชื่อ
แม่ชื่อบุษบา ชื่อแท้ก็ชื่อบุษบาแม่เขา ยังตั้งชื่อไม่ได้เลยนะครับนี่ ก็เดี๋ยวก็รอตั้งชื่อก่อนนะครับ ว่าจะให้น้องชื่ออะไร โอ้
เจ้านี่ผู้ใดตั้งให้เจ้า
ฮะ คนอยู่บ้าน
ถามยายกิจ
คุณ โอ้
เอาตั้ง
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปไสนั่น ไปไสนั่น คัน คัน โอ้ สงสัยคัน ดึงเหนียว ดึงไปเหนียว ดึงไป เดี๋ยวเปียก ตรงนี้ก็คืนนี้สงสัยจะให้น้องนอนที่ในบ้านนะครับ เราก็ทำคอกไว้ในบ้านแล้วก็ข้างนอกด้วยนะครับ ก็ต้องรอให้น้องแข็งแรงกว่านี้เนาะ เดินไปเดินมาได้ แข็งแรงขึ้นกว่านี้นะครับ ก็จะเดินไปเดินมาได้สะดวกนะครับ ตอนนี้ก็ให้น้องอยู่ในบ้านนะครับ อยู่ในบ้าน คอยดูว่าน้องตอนกลางคืนน้องจะนอนยังไง ก็ต้องคอย
ไปองค์กรนี้
ใส่ยาด้วยนะครับ เราก็ต้องคอยใส่ยาตรงสะดือน้องด้วยเนาะครับ เพราะว่าตรงนอกบ้านนี่ไม่มีร่มไม้นะครับ ไม่มีร่มหลังคาเนาะ มีแต่ร่มไม้ <laughs> มีแต่ร่มไม้นะครับ นี่ตอนกลางวันก็อยู่นี่นะครับ เหมือนน้องเสกแหละครับ น้องเสกก็จะมีคอก2คอกนะครับ
เอ้าลงไปบ้านเหรอ
ก็จะเป็นคอกไม้อย่างนี้ครับ
ต้องพาเมียไปพา
เราก็ไม่ได้ทำ
คนบ้าน
ว่าไปข่าวว่าเขาไปโรงพยาบาลแล้ว
เป็นคอกเหล็กที่ถาวรเนาะครับ
ไอ้รุ่น พญายมีมันอยู่นี่
เราก็ทำเป็นคอกไม้ชั่วคราวนะครับชั่วคราว
ย่างขมิ้น ที่ให้มือละ 400
เวลาน้องโตขึ้นยังไงก็
ปีโซใจยังวางเรียนเลย
เราก็ต้องคอยเสริมคอกขึ้นไปอีกนะครับ
มันจะได้เนี่ยภาษา
นี่ อยากจะไปช่วยพ่อควานแล้วมั้ง
มุมนา
น้องพลายตัวน้อย
มาละออนกินอ้อยคุยความจะได้
น่ะ มาที่ต้นนี้ น่ะ
คุณโอ้ย
เป็นไง
ตัวสูงมากเลยนะครับนี่ คลอดมานี่คลอดง่ายนะครับ น้องบุษบานี่ เป็นท้องที่2แล้วนะครับ เป็นท้องที่2น้องก็คลอดง่ายมากเลยนะครับ น้ำนมแม่ก็
นี่เอาไปเลยนะ
เยอะนะครับ น้ำนมแม่ นี
สวัสดี่ป้าเนี่ยนี่
กินยังอาบุตร
หวัดดีไหมไง
ไปหา <laughs> กินยังเนาะอยู่ข้างหลังแม่
สวยไหม
มาพี่มาพี่เร็ว เอา <laughs> เสียงลูกร้องไม่ได้เลยครับ น้องช้างนี่
หมอนหมอน
ถ้าเสียงลูกร้องนี่ปุ๊บ
นอนหอน
แม่ของเขานี่หันไป
เวลามันหมด
เลยนะครับ นี่จะหันหน้าไปเลย เพื่อจะไปหาลูกนะครับ ว่าลูกอยู่ตรงไหน
เว้ย
เออ
โอ้มีเสียง มีเสียง โอ้ย เสียง
เออ
ร้องเสียงร้องโอ้ย
ไอ้บ้ามันหายใส่นั่น
ห้อง
เก็บข้อนฟาดใส่หัวมันดิ
หนูมานี่มาทางนี้
ไม่ใช่ร้องอะไรครับ ร
ยังเคลื่อนจับ้เลย
องหิวนมครับหิวนม
ยังมันเข่าใกล้บ่ได้เลยสิเด็กนั้นยังสีย่องอย่างเดียวเลย
<laughs> ดูนะครับ น้องพลายตัวน้อย
มันขึ้นอ่ะ ก่อนโลกมันเข้ายางเขาไปกวดยางกวดยังเต้ตีงูตียังเต้
หานมเห็นบ่ล่ะ ฮะ
มายังสาวจับบ่ได้เลย
ฟังเห็นมันบ่พอ
ตีบ่ได้ตีมือหู
บ่
โอ้จะฟัง
หูตั้งทีดีเลย เตรียมสิพร้อมตลอดั
ม นอยู่ตรงนี้มันก็ย่างบ่สะดวกเนาะ
ฮะ
เออ
บ่ มันย่างวนไปวนมาหาบ่
หูนี่เตรียมตลอดหางนี่เตรียมตลอดเลย
องกินบ่ได้บ่ ฮะ หรือจั่งใด
เออ
เฮ้ย
ดูลูกนี่โอ้ย
ตามันสิแนมแท้
สมบูรณ์มากเลยนะครับ ตัวสูงด้วยนะครับตัวสูงนี่
เอาไปทางนอกบ่นะพี่ ฮะ เอาไปทางนอกบ่
ไหน เอ๊ะ มัดไว้นี่ก็ได้ บ่เป็นหยังดอก
ตาเนี่ยมันแนมเข้าตลอด
จัก อาทิตย์หนึ่งก็ได้ตัว
นอกบ้าน
ฮะ
อยู่ในคอกจักอาทิตย์หนึ่งเป็นหยัง
หาตา
เออ
พอแล้วกลับบ้านเลย
นี่นะ
น้อง
กูช่วยมาทันลูก
มันไปดูแต่อันนั้นไหม
กูดึงไม่ทันลูก
จักจะสั่งอีหยังนะแม่
เฮ็ดงานอยู่ตอนเนี้ย
โอ้ย
<laughs> กำลัง
เห็นงาน
ทำคอก
เนี่ย
พ่อควานของเราทำคอกอยู่
พ่อแมว
กินอีกแล้วบ่
นี่เบิ่งว่า หานมบ่พอบ่
พี่กลับบ้าน
ฮะ
พี่กลับบ้านมา
หานมไม่เจอ
ทิมเด้
โอ้ ดูตัวสูงมากเลยนะครับนี่
มาถามมันยัง
เกิดมานี่
ทิมเด้
กุญแจเราก็เยอะหรอกครับ
สูงยาวเขาดี
โตแล้วกลับบ้าน
รูปหล่อนะครับ รูปหล่อ ผมดกดำนะครับ นี่เป็นน้องพลายที่
มาโดนแล้วบ่เนี่ยคือมา
ปุ่น ปุ่น
มันอันนั้นออกมาน้องบ่ต้องไปอันนั้นมันหรอก
ได้รถมันบ่
เดี๋ยว เขาก็หาเองดอก ดูดบางนานว่าได้ก็มาหาดูดบางไม่แล้ว
เอายันสร้างเล่าได้กินนมนี้เนาะ
สุกสุกสุก ปุ่น
ดูดนมมาแข้งเด้อ
เฮ้ยสวัสดีเร็ว
อ้าวสวัสดี
เอ้ยเออปลาจะให้อ้อย
เอ้ โอ้ยเสียงขู่เสียงขู่นะ
เดินบ่อ๊ะ
เออ
ได้
ป๋า
เสียงดังด้วย
ปลาจะให้อ้อย
ป๋าคอยรับ
ไม่ เดี๋ยวให้เองตอนหลังก่อน
หาเห็นยัง โอ้ยเห็นแล้วครับเห็นแล้ว
ไม่งง
นี่ ก็
โทรศัพท์
น้องช้างนี่ก็
MSX ใช่ไหม
ทานนมเก่งนะครับทานนมเก่งแล้วก็สมบูรณ์ด้วยเนาะครับคลอดมานี่ไม่มีอะไร
เราไม่ได้ถือมา ไม่ได้เสียเพราะยังไม่ได้เสียงงไง
เลยนะครับ สะดือน้องก็
แล้วเอเล็กโซ่อะ
ขาดนิดนึงเราก็เย็บแล้วนะครับ
แล้วไอ้พี่ลา
เย็บเรียบร้อยก็
พี่ลา
ใส่ยาอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวไปเก็บตังค์ไปตรงใบไม้อะเก็บตังค์ไปตังค์เหมียวนอนเต็มเลยไป
ก็สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ
ใต้เปน่ะตรงใต้เปน่ะเห็นไหม
ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe นะครับ
ยกเปขึ้นแล้วน่ะตังเหรียญเต็มเลยน่ะเห็นไหม ใต้เปน่ะที่อาเหมียวนอนตรงไหน
เป็นกำลังใจให้กับ
โอ้ยตาทัวเอ้ย
ครอบครัวน้องช้างด้วยเนาะครับคุณแม่คุณพี่ครับฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
เห็นไหมตรงใบไม้เห็นใบไม้ไหม